มา Get Ready with me ก่อนไปมอกันค่ะ อย่างแรกเราก็จะลงกันแดดกันก่อนนะคะ อย่างที่สองเราก็จะลง corrector ปกปิดใต้ตากันนะคะ ต่อมาเราก็จะลงเป็น cushion กันนะคะ
究竟爱要怎么做才能把你的心一起送？思念一起有光，我只能暗中目送。别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you，让爱在朦
แล้วเราก็จะมาเขียนคิ้วกันค่ะ เวลาเขียนคิ้วนี่คือตั้งใจสุดๆ เพราะว่าคิ้วเป็นมงกุฎของหน้านะคะทุกคน ต่อมาก็จะลงเป็นบลัชแก้มนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยบลัชตานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดัดขนตากับปัดขนตากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทาลิปกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการฉีด setting spray กันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาม้วนผมกันนะคะ หลังจากแต่งหน้าม้วนผมอะไรเสร็จเนี่ย สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ก่อนออกก็คือฉีดน้ำหอมกันนั่นเองค่ะ เนื่องจากวันนี้เราอยากเป็นสาวหวานนะคะ เราก็เลยเลือกใช้นี่เลยค่ะ Audrey Auden ค่ะ กลิ่น Bluebell นั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ก่อนออกจากบ้านชอบใช้น้ำหอมกลิ่นไหนแบบไหนกันบ้างคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะคะ เสร็จแล้วเราพร้อมออกไปมอกันแล้วค่ะทุกคน แต่ก่อนจะออกนะคะ เราก็เลยลงไปซื้อน้ำกับขนมขึ้นมากินเล่นสักแป๊บค่ะ แล้วก็เราก็พกถุงผ้าลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะคะ กลับขึ้นมาเราก็มานั่งกินโยเกิร์ตแล้วก็ขนมกันนะคะ เติมพลังก่อนไปเรียนกันค่ะ กินเสร็จเราก็จะเตรียมของสำหรับไปมอนะคะ ทั้งชีตแล้วก็ iPad นะคะสำหรับไปจดเลคเชอร์วันนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือกระเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็สายชาร์จเลยค่ะ สิ่งที่ต้องติดตัวไปตลอดเวลาไปมอ พร้อมกับน้ำอีกหนึ่งขวดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ออกไปมอกันค่ะ ขอตัวไปเรียนก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า